ประมาณหนึ่งอาทิตย์ใบจะเริ่มมีการเขียวขึ้น เขาจะเริ่มเขียวไหลออกมาใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็แสดงสีออกมาได้อย่างชัดเจน สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเราเนาะ ปัญหาวันนี้คือเรื่องของพริกมีอาการใบเหลือง ใครปลูกพริกแล้วมีอาการใบเหลืองแบบนี้ นะข้อสังเกตที่สำคัญที่ผมบอกประจำเลยคือ ปัญหาหนึ่งคือเรื่องแมลง ปัญหาสองคือเรื่องของเชื้อรา เชื้อโรคเชื้อรา ปัญหาที่สามคือเรื่องของแสงแดดนะครับ ปัญหาสามปัญหานี่แหละที่ทำให้พริกของเราเกิดอาการใบเหลือง เนาะ ถ้าใครมั่นใจว่าปลูกพริกที่สภาพอากาศที่สภาพอากาศสภาพอากาศตัวเนาะเว้ย สภาพอากาศปกติก็ ไม่ต้องกังวลเรื่องการขาดของแสงแดดนะครับ แต่ถ้า บางช่วงที่ฝนตกเยอะเกินไป ก็อาจทำให้พริกของเราใบเหลืองได้ หรือบางช่วงที่เพลี้ยแมลงลงในสวนพริกของเราเยอะเกินไป ก็ทำให้พริกของเราใบเหลืองได้ วันนี้มีวิธีการในการที่จะมา รักษาแล้วก็รวมไปถึงการป้องกันนะครับ อาการของพริกใบเหลืองได้ วิธีการนี้ยังสามารถที่จะช่วยในการบำรุงประเภทของยอดประเภทของใบ ได้กับพืชผักอื่นๆได้เหมือนกันนะครับไปไปดูกันว่าทำอย่างไร เดี๋ยวเราก่อนนี่ที่ผมจะใช้คือตัวนี้ ทำใช้ง่ายๆนะครับ ใช้เพียงแค่ตัวนี้เลยไปไปดูกันว่าทำอย่างไรมา ส่วนผสมเราจะมีอยู่แค่นี้เอง เป็นตัวเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ประโยชน์ของเครื่องดื่มชูกำลังคือเขาจะมีตัวน้ำตาล น้ำตาลโมเลกุลที่เล็กที่สุดคือน้ำตาลกลูโคส น้ำตาลชุดนี้จะช่วยให้พืชสามารถ ดูดซึมได้โดยตรงนะครับ ไม่ต้องผ่านกระบวนการรอการ ย่อยสลายก่อน เนี่ยดูดซึมได้โดยตรง ตัวต่อไปจะเป็นตัวจับใบนะครับ ใช้เป็น น้ำยาล้างจานเนาะ ตัวต่อไปจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ตัวนี้จะช่วยเปิดปากใบให้พืชสามารถดูดซึมตัวน้ำตาลกลูโคสจากเครื่องดื่มชูกำลังได้เยอะที่สุด เนาะมามาเริ่มกันเลย น้ำที่จะใช้ในวันนี้อยู่อัตราส่วนอยู่ที่น้ำครึ่งลิตรนะครับ ผมจะใช้ในการฉีดพ่นนะ ผมจะเล็งไปทางต้นพริกอย่างเดียวนะครับ เปิดฝาเครื่องดื่มชูกำลัง ใช้อัตราส่วนอยู่ที่หนึ่งช้อนแกง เทเข้าไป ง่ายมากเลยนะ ใครปลูกต้นไม้ ใครปลูกดอกไม้ อยากให้ต้นไม้แทงยอดแทงดอกเยอะ ก็ทำวิธีการนี้เลยเนาะ ต่อไปจะใช้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ เปิดปากใบให้กับพืช สามารถกินอาหารได้เยอะขึ้น กินสะดวกขึ้นนะครับ ปากใบใหญ่ขึ้น พืชก็กินอาหารได้สะดวกขึ้น ต่อไปจะใช้เป็นสารจับใบนะครับ ผมก็ใช้เป็นตัวน้ำยาล้างจาน ก็ไม่เยอะนะนิดเดียว แค่นี้เองนิดเดียว ต่อไปจะใช้เป็นวิธีการกรองนะครับ ผมจะนำมากรอง นี่ เราจะนำไปฉีดพ่นกัน นี่เราก็เทกรองไปเลย เทไปเลย เหมาะมากสำหรับคนที่ปลูกผักเอาไว้ปลูกพืชเอาไว้ปลูกดอกไม้เอาไว้นะครับ ไม่อยากจะใช้ตัวเร่งใบไม่อยากจะใช้ตัวเร่งดอก นี่แหละตัวน้ำยาเร่งดอกแบบธรรมชาติที่ทำง่ายสุด เร่งดอกเร่งใบเร่งการเจริญเติบโต บังคับให้พืชกินอาหารได้เยอะขึ้นเนาะ พอพืชกินอาหารได้เยอะขึ้นก็เท่ากับพืชโตขึ้นนั่นเอง เนี่ยง่ายๆเลย เห็นไหมจะได้อัตราส่วนที่พอดีเป๊ะกับน้ำอัตราส่วนที่ครึ่งลิตรนะครับ เห็นไหมเสร็จแล้ว เนี่ยไปรับฉีดพ่นกัน ฉีดพ่นแก้ปัญหาการใบเหลืองของต้นพืชนะครับ ระยะเวลาในการฉีดพ่นก็อยู่ประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับฉีดครั้งหนึ่ง ใครขยันก็สองวันฉีดครั้งหนึ่งก็ได้ นี่ ฉีดพ่นไปเลย ประมาณหนึ่งอาทิตย์ใบจะเริ่มมีการเขียวขึ้นความเขียวเกิดขึ้นประเภทของเหลืองๆแบบนี้นะครับ เขาจะเริ่มเขียวขึ้นนะครับเขาจะไม่ผลิใบทิ้งนะ แต่ส่วนใบเขาจะเริ่มเขียวขึ้น นี่นะครับเห็นไหม ตัวก้านใบ เขาจะเริ่มเขียวไหลออกมา ทีนี้ก็จะเขียวสมบูรณ์เลยเนาะ ฉีดพ่นไปเลย ตัวนี้เป็นกุหลาบนะ ใครปลูกกุหลาบอยากให้ดอกมันใหญ่ดอกให้ดอกอวบดอกอูมนะครับ ทำสูตรนี้ไปฉีดพ่นเลย ยอดมันจะมีความอวบขึ้นนะครับ มันกินอาหารได้เยอะขึ้นนะยอดมันจะมีความอวบขึ้นดอกที่ออกมาก็จะใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็แสดงสีออกมาได้อย่างชัดเจนนะสีมันจะชัดมากเลย เอาวันนี้ก็มาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมจะพยายามทำคลิปให้อยู่ประมาณห้านาทีเนาะ เพื่อมันจะไม่ได้เยินเยอะจนเกินไปนะครับ กับเพื่อนๆที่ชอบในการปลูกผักสายปลูกผัก ที่กำลังดูอยู่นะครับถ้ากำลังดูอยู่เราคืออ่าครอบครัวเดียวกันนะครับเราสายปลูกผัก เราเป็นพี่น้องกันเนาะ ก็ถ้าคิดว่าคลิปของผมวันนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ไปด้วยนะครับแชร์ไปให้กับเพื่อนๆที่รักในการปลูกผักที่รักในการทำเกษตรแบบปลอดสาร พวกเขาจะได้เข้ามาอยู่ในกลุ่ม ในกลุ่มก้อนของพวกเราเนาะพวกเราคุยภาษาเดียวกัน อ่ะวันนี้ก็มาเพียงนั้นด้วยกันนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ขอตัวลาไปละ บ๊ายบายสวัสดีครับ